อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับ สวัสดีในช่วงสายๆของวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมนะครับพานะครับ มาตีกระสูบคลองดำเนินนะครับแต่นี่มันจะเป็นคลองย่อยนะครับ เป็นซอยคลองก่อนเข้าคลองดำเนินนะครับมีกระสูบนะ เมื่อกี้ผมลองตีได้ไปละสองตัวนะครับก็ เดี๋ยวเราจะเลาะคลองนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะครับอ่ะนี่ครับ เดินยาวๆเลยครับไปโผล่ตรงดำเนินสะดวกแล้วก็เดินได้ทั้งซ้ายขวาครับก็ เป็นคลองต้องบอกว่าวันนี้น้ำดีแล้วก็น้ำใสมากครับวันนี้เอาชุดเล็กมานะครับนี่ครับ คัน Mifine Ghost Blade นะครับหนึ่งขีดสามนะครับ แม็กเหยื่อ ศูนย์จุดหก กรัมประกบกับสเตล่านะครับนี่ สาย ศูนย์จุดสอง นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาหาเคาะกระสูบดำเนินกันครับไป ผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เฮ้ยติดอะไรวะ ตามมากัด กัดไม่โดน ดูในรูนี่ กระสูบเยอะนะในคลองนี้เนี่ย <coughs> นี่โอ้โห ตัวกระจึงเนี่ย โอ้โหลอกกูแทบไม่ลั่นเลย <laughs> กัดป๊อปนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อป๊อปของอ่าคนเหล่านะครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะ เหลือ สองตัวสุดท้ายสามตัวสุดท้ายพอดีนะครับ กัดเป็น popper ของคนเหล่านะครับใช้ดีมากเลยเสียดายไม่ทำต่อนะครับ โอเคนี่กระสูบน้อยดำเนินนะครับกัดป๊อปเล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อยนะไซส์มันเล็ก แจ็คหลุด โอเคอ่ะยังไม่หลุด อ่า ปล่อยนะครับนี่ตัวเล็กไปไป นี่ครับเราเดินมาเรื่อยๆเราจะเจอคลองใหญ่ที่เป็นคลองดำเนินนะครับอันนี้จะเป็นคลองซอยนะครับ ก็มีตัวอยู่เรื่อยๆนะ เราค่อยๆลองตีเลาะหาไปครับ อืมกัดไม่โดน โอ้ยเสียดาย ที โอ้ อีกนิดเดียวจะโดน กัดเอาใกล้ๆเลยนะเนี่ย อืมเสียดาย เห็นรอยอยู่นะกระสูบนี่ ไม่รู้กัดเปล่า นี่รอยอยู่นี่ตัวนึง สองตัว ตัวไม่ใหญ่ จะขึ้นมากัดก็ไม่กัด ไม่กัดอีก โดน โอ้โห ไซส์แม่งโคตรเล็กเลย สูบน้อย คลองดำเนิน นี่ ไซส์ มันก็ไซส์นี้ทั้งนั้นแหละครับคลองดำเนินนี่ไซส์นี้เยอะ เดี๋ยวผมปลดแล้วปล่อยกันนะ แก๊กอ่าเรียบร้อยครับนี่ปล่อยครับไป อุ้ยกระสูบ ไซส์ดีเลย สูบไซส์ดีเลยเมื่อกี้ อู้ กัดไม่โดนวะ โอ้ยไม่เฮ้ยของไม่เปิดคลิปเสียกแดก นี่ไง อันนี้ไม่ได้เปิดคลิปนะตีเล่นกินเฉย <laughs> โอ้โห กูละ เหลือเชื่อเลยจริงๆ <laughs> จันใบ เอ้ยตีเล่นๆกินเฉย นี่ครับ สายแว้นนะกระสูบดำเนิน กูเลยเซ็งตีตั้งนานไม่กิน ที่ผมตีเล่นไม้เดียวเลยเนี่ย กัดเฉย เอาสองเงี้ยงด้วยเรียบร้อยนะครับ โอเคไปเราตีต่อครับ อยู่ใต้นี่เมื่อกี้ผมตีเล่นกัด โอ้ ไอ้ใบ ไอ้ใบเบ็ดติดหัว ควายจริงๆ สะบัดเบ็ดติดหัวตัวเองคนเหี้ยอะไร แม่งเอ้ย กินแน่นด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ควายจริงๆสะบัดเบ็ดติดหัวตัวเอง โอ้ยจาน พังเลยเหยื่อกู ปลามันอยู่ชิดกำแพงนี่ไม่ต้องตีข้างนอกปลามันอยู่ชิดกำแพง แต่ว่าเราต้องโยนให้แม่นเราต้องค่อยๆโยน อ่ะลำบากกระเป๋าอีกใช่ไหม นี่ปลามันอยู่ชิดขอบกำแพงนี่โยนแล้วก็เคาะเคาะเคาะนี่นี่ ให้เหยื่อมันออกชั่นอย่างนี้นี่ ถ้ามันมีตัวมันวิ่งซัดเลย ต้องค่อยๆหัดพวกเนี้ย ตรงนี้แม่งน้ำเสียว่ะน้ำไม่สวยเลย นี่นี่นี่มันไล่กัดลูกปลาอยู่นี่ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะนี่มันไล่กัดลูกปลาอยู่นี่ เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่อุ้ยหลุดนะ แกว่งอย่างนี้ก็ได้ถ้าเนี่ยแกว่งอย่างนี้เอานี่นี่แกว่งอย่างนี้นี่ นี่แกว่งเป็นเลขแปดอย่างนี้นี่นี่แกว่งอย่างนี้นี่ หลุดเลยเมื่อกี้ เนี่ยโดนแล้วเนี่ย โอ้ย มันพามาพันเนี่ย นี่มันพามาพันใต้น้ำนี่ หลุดไปแล้วเห็นไหม เข็ดได้ ตีไปใหม่ยังไม่โดนเบ็ดมันก็ยังไม่เข็ดอ่าปุ๊บ ปั๊บ ตามมาแล้ว ตามมาตามมาเห็นไหม ไม่เอาเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน นู่นนู่นนู่นอีกสองตัวเดี๋ยวดูนะโอ้โหตรงนู้นมีเป็นฝูงเลยเดี๋ยวดูนะดูนะ เดี๋ยวโยนเข้าตรงนั้น ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยมันวิ่งหนีว่ะ มันเห็นสาย ปลาตัวเนี้ยปลาพวกนี้สายตาดีพวกปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยสายตาดี ถ้ามันเห็นสายปุ๊บมันวิ่งหนีเลย เราต้องเอาสายให้มันจมจมน้ำอย่างเงี้ยนี่อ่ะ ติดหาแม่มันตรงนี้นะ ปุ๊บ ปุ๊บ สายตามันดี <laughs> เปลี่ยนเหยื่อก่อนเปลี่ยนเหยื่อก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนถ้ายืนมันเห็นเราไง เราต้องนั่งตีปลาพวกเนี้ย
ผมนั่งกับพื้นเลย
นั่งไปเลย มันมีตัวมันไม่ได้เงียบกริบหรอกแต่ว่ามันหลบอยู่ไง เราต้องนั่งตีอย่าให้มันเห็นเรา ต้องนั่งตีปึ๊บ โดนละเห็นไหมเห็นไหม
ร้อย
เห็นไหม โดนละ
ชุบ
อ่าฮะ ตัวสวยด้วยเห็นไง ไอเหยื่อที่พี่ให้เราจำได้ไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละที่พี่กำลังใช้อยู่
อยู่ในกระเป๋า
ไงพาน้องมาตกปลาด้วยนะทักทายหน่อยดิสวัสดีครับก่อนอ่าเป็นไงเด็กหลักสี่นะนี่ผมพามาตกปลาด้วย เอาไปดูตัวเองในคลิปนะเดี๋ยวพี่จะลงคลิปอ่า นี่ครับนี่ปลาเสือพ่นน้ำนะครับนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับติดเต็มปากเลยครับ นี่เต็มๆเลย อ่ะเดี๋ยวยกปลาก่อนครับไปเดี๋ยวปลดปลาครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆปลดปลาก่อนครับ โอ้ย จับให้แน่นๆครับ ค่อยปลดครับนี่เรียบร้อย อ่ะนี่ครับเสือพ่นน้ำนะครับปล่อยครับเดี๋ยวปล่อยตรงนี้เดี๋ยวปลาตื่นอ่ะ อยู่ไกลปะวะตีไกลๆก่อนปึ๊บ นู่น โอ้ย นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอันนี้ปลากระแห่แดงนี่เห็นไหม เออเป็นไง เป็นไง เออไซส์ดีด้วยเห็นไหมอันนี้เอาไปทอดนี่นี่เป็นไงเอ้พาน้องมานั่งตกด้วยนะ ได้ตัวที่สองอีกแล้วขิงเด็กอีกแล้วกู อ่าเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ อ่ะผมนั่งตีเลยนะนี่ ปลามันจะได้ไม่เห็นเราไงครับ อ่า อันนี้เก็บไปทอดนะครับ นี่กระแห่แดงโหไซส์ดีด้วยนะ นี่กัดเต็มปากเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับ ชุบ อ่านี่ครับ เต็มปากครับหมายนี้มาทีไรนี้ไม่พลาดนะผมบอกเลยผมมาหมายนี้นี่ได้ตลอดเลย อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเก็บนะผมจะไปทอดรวมกับปลากระสูบนะครับไป นี่หมายจะเป็นหมายบ้านฟ้านะหมายนี้ผมเรียกว่าหมายบ้านฟ้านะครับอยู่ดำเนินสะดวกนะครับ โอเค ไปเราตีกันต่อครับ ตุ๊บตุ๊บโอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโอ้โห ระวังกระชังฟ้านะโอ้โหโยนไม่แม่นนะไปโยนใส่ตายเลยนะ ติดแล้วไม่ได้คือไม่ได้เลยนะติดกระชังนี่คือแย่เลยนะ โยนใส่น้ำโล่งๆนี่ดีให้เป็นก่อนแล้วค่อยไปโยนใส่อย่างพวกนั้น ไม่งั้นเดี๋ยวติดแย่เลย โยนที่โล่งๆนี่สายมันสั้นมันก็โยนไม่ได้นี่อย่างที่พี่บอกเราต้องทำความเข้าใจก่อนเว้ยเวลาโยนถ้าสายยาวๆเงี้ยเนี่ยพอเวลาแล้วเห็นไหมมันจะง่ายเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ดีดไปเลยเห็นไหม สายมันสั้นมันโยนยาก ปล่อยสายสั้นไง มันก็มันก็โยนยากไง บอกไว้ตลอดแหละว่าต้องยาวเสมอ ปึ๊บไม่โดน โอ้ยนี่ไงเห็นไหม เรียบร้อย มาอีกตัวแล้วครับ ปลาแก้มช้ำครับนี่ครับ กัดเป็นหัวจิกอาจินะ นี่ผมใช้เป็นหัวจิกเบานะครับตี โดนเลยครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับไปตีต่อครับ นี่ครับปลาแก้มช้ำนะครับ นานๆจะได้เห็นทีครับไม่ไม่เจอมานานแล้วครับปลาแก้มช้ำ สวยนะจะคล้ายๆปลากระสูบนะครับแต่ไม่ใช่ปลากระสูบครับ อ่ะโอเคไป ไปตีกันต่อครับ
อ่ะครับก็ปิดกันไปนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ ดำเนินสะดวกวันนี้ก็ผมมองว่าน้ำไม่ค่อยดีนะน้ำเหมือนสีขุ่นๆนะครับปลา
ก่อนแล้วค่อยไปโยนใส่เหมือนพวกนั้น
กัดยากนิดนึงนะครับ แต่ก็มีกัดเรื่อยๆนะนี่ผมออกมาช่วงบ่ายนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวตกแร่เลย
ก็พอได้ตัวพอได้ตกนะครับ ก็ แก้เหงาได้ในช่วงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวคงต้องลาปิดคลิปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
โยนที่โล่งๆมันสายมันสั้นมันก็โยนไม่ได้เนี่ยมันไม่บอกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ